สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่เกม AvatarStar กันอีกรอบหนึ่งนะครับ โอ้ยเชิญกันเยอะจริงๆนะฮะแถมทักมากันเยอะพอสมควรนะพอดีว่าผมไม่ได้อยู่หน้าคอมนะนี่ก็เป็นเหตุการณ์หนึ่งนะที่ผมเคยพูดตั้งหลายคลิปนะครับว่า บางคนอาจจะทักมาผมไม่ตอบเพราะว่าผมไม่อยู่นะผมไปอยู่ด้านล่างมานะไปดูละครดูหนังทำธุระอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็ไม่ได้ขึ้นมานะเปิดคอมทิ้งไว้ทั้งวันทั้งคืนเลยนะช่วงนี้แม่ก็ด่าตายห่านะค่าฟงค่าไฟนี่สองสามพันแล้วนะจากเมื่อก่อนนี่พันกว่าเองนะตอนนี้ไม่มีคอมนะพอมีคอมนี่ก็เริ่มแล้วนะสองสามสี่นะบางทีก็เกือบถึงจะห้าพันเหมือนกันนะครับแต่ก็มีออกช่วยแม่มากนะครับบางส่วนโอเคครับเดี๋ยวขอยกเลิกก่อนนะครับก็มีชวนเยอะนะเมื่อกี้ผมกดยกเลิกไปก็เยอะพอสมควร เอ่อเล่นด้วยได้เปล่าครับเล่น <laughs> คือน้องคนเนี้ยทักผมมาตั้งแต่เมื่อเช้าเอ้ยตอนเช้าแล้วเว้ยประมาณกี่โมงไม่ทราบผมจำไม่ได้ ผมก็บอกว่าเดี๋ยวรอก่อนผมอัพคลิปอยู่นะฮะเออก็ไม่ได้เล่นสักทีคนนี้ก็ทักมาเหมือนกัน แต่ละคน อ่า อ่าพี่เล่นด้วยดีไม่ได้ตอบเลยนะครับขออภัยด้วยแล้วกันนะผมเชื่อว่าถ้าเกิดผมตอบไปจะขึ้นว่าเพื่อนออฟไลน์นะครับเพราะว่ามันข้อความน่าจะนานแล้ว ของขวัญยินดีด้วยเจ้าได้รับแล้วกระเป๋าเต็มนะฮะ อ๋อธนูนะขอบคุณมากครับน้องคนชื่อนี้นะต้นอะไรทุกอย่างแหละหนึ่งห้าเก้านะครับ เอ่อหกอะไรวะ พี่ครับเอาปืนมาจากไหนหรอที่บวกแปดอ่ะเอ่อบวกแปดปืนไหนวะ อ๋อปืนคริสต์มาสเหรอใช่ปะ หรือปืนไอ้นี่วะปืนไอ้นี่เหรอวะเออน่าใช่แหละปืนคริสต์มาสนะฮะ ได้มาจากบอมนะบอมเขาส่งให้นะครับเขาปลดให้นะครับแล้วก็ส่งมาโอเคตามนั้น แล้วก็ตัวผมชื่ออัตมาอยากเล่นด้วยจังครับขอสนับสนุนเล็กๆน้อยๆอ๋อโอเคครับกิจกรรมหน้าถ้ามีผมก็จะทำแจกแล้วกันเนาะโอเคขอบคุณมากนะครับน้องคนชื่อนี้นะครับนี่ครับ ให้เครดิตแล้วนะ แต่ ก็ชื่ออาตมาจริงเหรอวะ หรือเป็นชื่อในเกมวะไม่ทราบเหมือนกันนะ โอเคขอบคุณมากนะสำหรับของที่สนับสนุนกันเข้ามานะครับ อาตมาอ๋อ คนนี้นี่เองนะฮะ เล่นไบโอด้วย ผมนึกว่าไอเนี่ย ชีวิตจริงเขาชื่ออาตมานะผมก็ตกใจเฮ้ย <laughs> ใช่เหรอวะ อ่า โอเคนะครับวันนี้เราจะมาเล่นหมวดอะไรกันครับหมวดป้อมเลยครับจัดไปครับหมวดธงเราเล่นกันหลายคลิปนะมีคนก็บ่นมั่งพี่ไม่ไปหมวดอื่นมั่งหรอครับพี่กลัวเหรอกลัวนู่นกลัวนี่กลัวนั่นบอกเลยนะครับกูไม่กลัวนะเออแต่กูอยากเล่นหมวดธงนะหมวดธงที่เป็นที่อะไรที่แบบว่าเล่นง่ายสุดแล้วนะส่วนหมวดป้อมนี่มันต้องแบบ เป็นทีมจริงๆอ่ะแบบว่าเป็นงานกันจริงๆอ่ะถึงแบบว่าชนะนะส่วนมากผมจะเจอแบบว่าเออพวกเราเข้าสมมติว่าเข้ากันสองคนเงี้ยที่เหลือแม่งไล่ยิง แล้วไอ้พวกนั้นน่ะมันรวมกลุ่มกันเข้ามาเราก็แพ้จริงมาเราสู้ไม่ได้มันต้องพยายามผัดกันเข้าผัดกันออกอะไรอย่างนี้นะเป็นต้นนะเวลาเล่นป้อมมันต้องสามัคคีกันจริงๆครับถ้าเกิดเราไม่มีความสามัคคีกันเราก็ไม่สามารถที่จะพาทีมไปชนะได้นะครับเหมือนกูพูดไปแชมป์โลกเลยเนาะ <laughs> เอ้ย <coughs> ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยสบายนะแต่ก็อาจจะแหกปากอะไรไม่ได้นะขนาดกูแหกปากไม่ได้นะเสียงแม่งมานะ โอเคตามนั้นนะฮะ ก็เดี๋ยวขอรีก่อนแล้ว คือคนทักมาเยอะมาก คุยเยอะนะฮะ บางวันนี่โอ้โหสิบกว่าแชทหรือสามสิบกว่าแชทก็ได้นะอ่า ตอนนี้ยศผมก็ไม่เลื่อนสักทีหนึ่งฮะแม่งจะเลื่อนจะเลื่อนพอจะเลื่อนแล้วปุ๊บปุ๊บอ๋อลดลงลดลงเอาพอพอจะเลื่อนเออลดลงนะฮะแพ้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 นะฮะ จริงๆอ้าวอีเกมออนนี่หว่าเอาส่งให้มันดีกว่ามีมีรายชื่อหนึ่งนะที่ผมยังไม่ส่งให้ก็คือ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล Game นะครับ <laughs> ลูกสองม่วงอ่าคนที่ยี่สิบห้านะแม่ง คือมันคุยกับผมไว้มันหวังว่าถ้าเกิดมาร่วมกิจกรรมผมอะมันจะได้ปืนดีอะไรอย่างนี้นะครับแล้วจะเหนือทำไมเนี่ย <laughs> มันมันไปเองนะผมไม่ได้ตอแหลหรือแบบทำนะมันไปเองอ่าโอเคผมส่งมานะ ผมว่าส่งอย่างนี้มันจะมันใจนี่แม่นกว่าโอเค เออกิจกรรม <laughs> ยินดีด้วยนะครับ <laughs> ยินดีด้วยนะครับ เกมไก่อิอิงุงิ ตะมุตะมิอ่า ลูกซองมานะครับลูกซองม่วงนะอ่าส่งมานะ เอ้ย <laughs> ไม่คิดเลยนะว่าจะ มีวันนี้นะ ที่ส่งของให้เพื่อน โอเคถือว่ากิจกรรมนี้ปิดจบแล้วนะครับไม่มีใครที่ไม่ได้ของอะไรทั้งนั้นนะครับ เพราะว่าผมได้ทำการส่งไปที่เรียบร้อยขึ้นชื่อหน้านี้ให้ดูนะครับมีคนนึงนะฮะที่เสียสิทธิ์นะหาชื่อไม่เจอนะครับ แต่ไม่เชื่ออีกนะเดี๋ยวผมก๊อปปี้ให้ดูเลย นี่นะครับหาชื่อไม่เจอนะครับเป็นพยานได้นะภายในคลิปนี้เพราะว่าผมหาแล้วหาไม่เจอก็เสียสิทธิ์ไปนะครับเป็นแหวนม่วงนะครับ ส่วนคนอื่นนี่น่าจะครบแล้วนะฮะอ่าครบแล้วนะบอมกับผมนี่ส่งพร้อมกันแล้วเรียบร้อยถือว่าปิดกิจกรรมนี้ไปนะฮะรอกิจกรรมหน้าว่าจะมีอะไรใหม่หรืออะไรดีเข้ามานะครับติดตามชมได้ที่ Channel AunJoyc เท่านั้นนะฮะ แล้วก็อย่าลืมไปกดไลค์ Channel บอม AvatarStar ด้วยนะฮะ ตามนั้นเลย ดีค่ะดีค่ะนี่แอปแม่กันจริงเลยนะชอบนะชอบ ได้ไหมวะผมเชื่อว่าทางเราไม่มีป้อมนะฮะเอ้ยทางเราไม่มีแทงหมอน่าจะไหวนะฮะเฮ้ยไอเกมอะไรวะ เอส มันคงงงครับว่ามันไม่รู้เลยนะว่ามันได้หรือเปล่านะครับ มึงมาเล่นกิจกรรมกูมึงยังไม่รู้เรื่องเหรอเนี่ยไอ้ควาย ขอด่าเถอะไอ้ห่า เฮ้ยใจเย็นใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็น เออ เฮ้ยเอาธงดิเอาธงดิเฮ้ยเอาป้อมดิสัตว์เอ้ยโอ้โหอะไรวะ เออ แป๊บแป๊บเดี๋ยวค่อยคุยกัน ตอนนี้เล่นอยู่ อืม โอ้ยเอาป้อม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 ป้อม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 ไอสัตว์ป้อมป้อมป้อม เอาแล้วไปโอมาแล้วไอ้เหี้ย แหกปากทำไมวะน่ะเอ้ยตายสัตว์น่ะ นี่โอ้โหเลือดเหลือนิดเดียวเอง แค่นี้ก็ให้อันไม่ได้นะฮะเฮ้ย ทางผมนี่มันเป็นอะไรกันหมดวะเนี่ย เอาป้อมก็หน่อยเดี๋ยววะ เนี่ยที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นะก่อนที่จะเข้ามาเล่นเกมนะว่าถ้าเกิดเราไม่สามัคคีกันมันมักจะเป็นอย่าง นี้นะครับอ่า ผมว่าทางผมมันเล่นไม่เป็นแน่นอนเลยแม่งไม่เอาป้อมเว้ยไอ้ห่าพอจะโหลดจะโหลดจะโหลดเอ้าเหี้ยออกไอ้สัตว์เอ้ยป้อมเกิดใหม่สัตว์ นี่สัตว์เอ้ย อะไรอะไรอะไรอย่าซ่าอย่าซ่าที่นี่อะไรรู้จักเปล่าอย่าซ่า อืม แถวนี้หมวดป้อมนะอย่าซ่าแถวนี้ อะไรของกูวะเนี่ยเฮ้ยไอไบโอหัวดอยสัตว์มาจากไหนเนี่ย เอ้ยดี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 ไอสัตว์เอ้ยโดนระเบิดตัวเอง อืม เฮ้ยดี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 ไอสัตว์ดีโอ้โหดีถ้าดีโอ้โหถ้าดีไม่ไกลกูจะด่าเลยนะกูลดเลยนะ จะไปอัพใหม่เลยเอ้า ไม่เข้าป้อมกันวะไอเด็กดอกไอเด็กเวนไอฮา อือหือเล่นป้อมงี้ผมไม่อยากจะเล่นพองี้แหละจริงๆ อืม โอ้อะไรวะไอ้สอง เอ้ยแต่ผมชอบการอวตารคนเมื่อกี้นี่นะแม่งเท่ดีว่ะแต่งแต่งแต่งได้ work อะความคิดสร้างสรรค์ดีนะ โอ้ยอะไรวะเนี่ยมึงไม่เข้าป้อมกันวะ ไอ้สัตว์เอ้ยมึงไม่เข้ากูก็ไม่เข้าแล้วนะฮะจริงๆอะไรสัตว์ซ่ามากหรอมึงอะฮะมึงซ่าเหรอครับแทงมึงซ่าเหรอฮะ นี่สัตว์เอ้ยดีดอ่ะดิดีดท่าเหมือนกันนี่หว่า เฮ้ยมึงยืนในป้อมไอสัตว์อย่าออกอย่าออกอย่าออกออกทีเดียวชีวิตมึงเปลี่ยนเลยนะกูบอกเลยนะ นี่ดีดดีดไม่ไปดีดไม่ไปไอสัตว์เอ้ย ดีดไม่ไปแม่งโอ้โหเย็ดโคก เอาที่สบายใจเลยนะฮะ อ่าเน็ตก็ไม่ค่อยดีนะแม่งแหลกๆตกๆนะฮะ จะอัพคลิปทันไหมเนี่ย อืม โหยนั่นยืนยิงสบายเลยนะครับ อ่าแล้วกูจะดีดทำไมนะ จากชายคนนี้ที่ขอสัญญานะ <laughs> จะดูแลป้อมรักษาเอาไว้นี่แหละได้แล้วสัตว์เอ้ยเข้ากันดิเฮีย เอ้ยใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็นเฟมากุเตะนั่นไงสัตว์เอ้ย ดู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 มันถามเหมือนกูมาคนเดียวเลยสัตว์เอ้ยทีมเด็กดอก ผมไม่หัวร้อนนะแต่ผมอารมณ์เสีย ไอ้ห่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเมาส์หลุดไปนอกจอโอ้ตกใจ เอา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 เจออย่างงี้ก็เสร็จผมดิครับ หมออยู่ไหนวะหมออยู่ไหนหมออยู่ไหนโอ้อยู่ด้านหลัง แหมเย็นยิงแบบว่าชิวๆสบงสบายเลยนะเอาป้อมได้ไหมเอาป้อมได้ไหมอ๋ออ๋อตายตาย เฮ้ยอยู่นี้ใช่ปะชแวบไม่ถึง ไบโอหนึ่งตัวด้านหน้า อะไรมึงไอสัตว์ซ่ามึงซ่าฮะซ่าฮะไอสัตว์ โอ้ยโอ้ย คนบ้านเฮา ให้โชคให้ลาภให้มีไอสัตว์เอ้ย แม่งยืนนิ่งกันมากอ่ะ เด้อครับพี่น้องยอมครับยอมอ่าทีมผมไม่เป็นงานจริง ผมนี่เข้าอย่างเดียวเลยนะแม่งไม่มีใครเข้าตามผมเลย อะไรแท้งมาดิแท้ง โอ้ sniper sniper ใครมีกล่องทองขอซื้อราคาถูกๆหน่อย กล่องนึงแม่งขายกี่วีกันไหมนะห้าสิบหรือเปล่าสามสิบอะไรประมาณนี้กล่องนึงนะ แต่ไม่รู้ว่าตอนนี้มันเท่าไหร่แล้วนะครับ โอ้ย เดี๋ยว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 อ้าวตกมาตายเฉย ไปเพิ่มเลือดให้มันสังงั้นอะไรมึง เอ้ยมึงซ่าจังวะเฮ้ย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  เอ้ย อืมซ่าจังฮะ อย่าซ่าแถวนี้รู้จักว่ารู้จักว่าเอ้ยใจเย็นๆพี่ไม่อยากตายตอนจบพี่ไม่อยากตายตอนจบไอ้สัตว์เอ้ย ไอ้เหี้ยตายตอนจบ โอ้ย เด็กเปรตเด็กเปรตไม่ช่วยไม่ช่วยทีมเลยฮะ อือหือฝั่งนั้นแม่งเอาค่ะเอานะฮะ โอ้ตายตายตาย ไม่เป็นไรนะ ไปหมดธงต่อแล้วกันเนาะ โอเคนะ เดี๋ยวเรามาตอบไอเกมก่อนนะครับ ก็ เองมาเล่นกิจกรรมนะ ในคลิปของอันอะ แค่นี้จำไม่ได้ โอเคครับ เดี๋ยวเจอกัน part หน้าแล้วกันเนาะโอเคครับคำพูดวาจาใดไม่สุภาพมาณที่นี้ผิดพลาดประการใดขออภัยอีกรอบหนึ่งนะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ แล้วเจอกัน ก็มันสุ่มได้ของอันนี้อ่ะ อย่า <laughs> เลือก มากดิ <laughs> เยี่ยสะใจว่ะ เพื่อมันหวังว่าที่จะได้กลเบาอย่างนู้นอย่างนี้นะฮะ ปรากฏว่าได้ลูกซองม่วงนะฮะ โอ้โห เป็นที่อะไรมึงแบบเลิศแสงประเสริฐศรีสามารถเอาไปขายได้ สามารถเอาไปเล่นได้ด้วยนะเพราะว่ามันตรงกระสายมันนะ มันเล่นการเดียน โอเคตามนั้น อ่ะ แล้วเจอกันครับ part หน้าครับ bye